สืบเนื่องจากนายชานนท์แสงแก้ว อายุ ยี่สิบห้า ปี คนงานชาวลาว กับเพื่อนอีกหนึ่งคน ได้เข้ามาขอความช่วยเหลือจากตำรวจ หลังหลบหนีออกมาจากยุพาฟาร์ม ตำบลมาบแค อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เนื่องจากถูกกักขังใช้แรงงานเยี่ยงทาส นอกจากนี้ยังถูกทารุณกรรมหากทำงานไม่ถูกใจ ทั้งถูกตีด้วยท่อแป๊บ ท่อนเหล็ก และปืนพกที่ศีรษะทุกวัน และไม่ได้รับเงินเดือนมานาน สาม เดือนแล้วต่อมาตำรวจภูธรกำแพงแสนกองพันที่ สาม กรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า เข้าจับกุมตัวนายชัยเดชโสนุชอายุ ห้าสิบห้า ปี เจ้าของยุพาฟาร์ม ล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกคำสั่งด่วนให้ย้ายห้าเสือสถานีตำรวจภูธรสามควายเผือก คือ หนึ่ง พันตำรวจเอกสุนทรโชคอำนวย ผู้กำกับการสภ.สามควายเผือก สอง พันตำรวจโทชัยรัตน์บัวขม รองผู้กำกับการปราบปรามสภ.สามควายเผือกสาม พันตำรวจโทพีรวุฒิ พีรวุฒิพันธ์ รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.สามควายเผือก สี่ พันตำรวจโทสัญญพงษ์ โชติธัญพัฒน์ สารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.สามควายเผือก และ ห้า พันตำรวจตรีณัฐกฤษเผื่อนผถม สารวัตรสืบสวนและสอบสวนสภ.สามควายเผือก โดยให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจแห่งชาติ จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไปโดยให้ไปรายงานตัวที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก่อนเวลา สิบสองนาฬิกา